โอเคครับบรดีครบรบรบีครบรรบรบรรบรรบีทุกคนเลยครับที่ไม่ได้เข้ามาดูเพราวันนั้นผมจบไปวันที่เท่าไหร่นะวันที่9้าใช่ไหมใช่เปล่าไม่รู้มาต่อกอีกทีก็วันที่83ละผมสร้างอะไรไปเยอะมากผมสร้างไปอันนี้คือบ้านคนใช่ผมสร้างแบบมันมีให้สร้างเพิ่มผมสร้างเป็นแถวข้างหลังนี่เห็นไหมแถวหลังนี่เต็ม เป็นมาลสิบสองหลังแล้วมั้งใช่ไหมใช่วันสิบสองหลังแล้วผมก็ได้สร้างเหมืองอน,นี่คือเหมืองโลหะใช่เอามาทำอันนี้คือเหมืองฐานใช่ไหมใช่ฐานกาจะถึงฐานอะ่ะคุณต้องทําสะพานก่อนใช่สะพานหลักแล้วก็อันนี้ที่ขุดโคลนดินเหนียวอะ่ะต้องทําสะพานเหมือนกันถ้าทําสะพานแล้วมันจะปลดล็อกมาหลายอย่างนะมันจะปลดล็อกพวกบ้านพวก อันนี้คือที่ที่ที่ตีเหล็กใช่แล้วที่ท,ที่ที่ปั้นดินเผาเรายังไม่ได้ทำเหมือนกันตีอ่างตีอ่างโทษทีโทษทีพ p ที่แล้วผมตั้งชื่อได้เยอะอยู่นะแต่พ p นี้ผมตั้งชื่อไม่ไหวจริงๆทุกคนดูคนสี่สิบคนโอ้โหให้คนเราตั้งชื่อสี่สิบคนจบเลยจบเกมเห็นตการเกมเห็นการตั้งชื่อของเราจบเลยผมยังไม่ได้ซื้อการดูวิดีโอของมันอนะ่ะมันยังมันมี ผมยังต้องดูวิโอเรื่อยๆอยู่ก็ใช่ยามเฝ้ายามตอนนี้ยามของเราค่อนข้างใส่เกราะดีนะแตอนนี้เป็นตอนเช้าก็เดี๋ยวยามเลยไม่ออกนะยามจองมาตอนไหนก็ไม <jam S 1> no ่รู้ตอนคืนไงไม่รู้เลยไงฮัลโหลเออแล้วก็คือผมรู้สึกว่าผมทําอันนี้ผมทําไม้บ้านไม้ลงไม้อ่ะอันนี้สองอันนี้สองแล้วก็อันนี้ก็อีกสอง เพราะว่ามันต้องเผื่อมันขนไม้มาก่อสร้างในแถวเนี้ยมันจะได้สร้างง่ายจะหลักผมก็จะทําเมืองตรงกลางนี่แหละเพราะเมืองตรงกลางมันจะดูแลง่ายแล้วก็ไอ้ถนนเนี่ยถ้าถ้าเราทําถนนอ่ะไอ้พวกยามมันจะเดินมาไกลนะผมก็เลยโลอออกไปหมดเลยผมโร่ออกไปหมดแล้วยามก็เดินเฉพาะถนนอ่ะมันไปไกลเดี๋ยวคนโดนโจมตีแล้วมันมาช้าเด๋ยวสวยแล้วก็ป้อมยามใช่ป้อมยามสามารถทําให้คนมันอยู่ได้นะผมก็ไม่ได้ทําป้อมยาม สำคัญแหละแต่คนผมยังน้อยอยู่นะสี่สิบคนถือว่าน้อยนะแต่ถึงวันที่แปดสิบสามนี่ก็หนักนะไปเจอเจออะไรมาเยอะคนตายไปเยอะเสีได้แล้วก็เรืออู่อู่เรืออู่เรืออันนี้อันนี้เป็นอู่ต่อเรือใช่ไหมท่าสินค้าอ๋อน,นี่เป็นท่าสินค้าที่ผ่านแล้วกูเล่นเกมนี้จริงไหมเนี่ยอันนี้อู่ต่อเรือใช่เรามีเรือสี่คันแล้วก็สี่ลำออแล้วก็คนอยู่หนึ่งคนชื่อใดยะเฮ้ยอันนี้น่าชื่อตั้งชื่อเป็นนายไดย่า ก็ไม่มีอะไรมากแล้วมั้งมาเริ่มไปเลย, <c oughs> เลยกดเร้สปีดคุณหนึ่งคนเริ่มทำงานก็แล้วครับเจามนุษย์โอ้ข้าหมูข้าหมูในพรานในพรานข้าหมูอาหารเรามีอยู่สามร้อยไม้มีอยู่ห้าร้อยโลหะผมค่อนข้างฟาร,ร์มมาฟาร,ร์มมาได้นิดนึงแลวนะเ,เรื่องอยู่อ่ะอุย้ยเรามีอิฐแล้วเหรอผมสามารถอัปนะเกรดได้แรมากเ่ยมีอิฐอันนี้พร้อมยามอัปเกรดใช้อ๋อเลือกแม็กแล้วเหรอ แม็กแล้วเหรอโอ้ลิมิตแล้วอันนี้สําคัญอันนี้ไว้ทําแบบพวกธนูแต่ผมยังใช้ธนูไม่ได้นะธนูผมไม่รู้ไม่รู้ว่าใส่กัอะไรอะ่ะเชี่ยวชาญการใช้ธนูอ๋อ oh, ต้องต้องใส่คนที่ใช้ธนูเท่านั้นถึงจะใช้ธนูได้โอ้ oh, oh, ความรู้ใหม่อ๋อนี้ก็เล,เ,ลเวลแม็กแล้วอืมอะไรอัพต่อดีอ่ะเราผมไม่รู้จะอัพต่อเลยเลยในพานอัพต่อได้ไหม มันฟาอัพได้แล้วใช้อิฐยี่สิบเพิ่มจะได้เก็บอาหารเพิ่มนิดหน่อยตอนนี้อาหารมันค่อนเต็มแล้วนะลงปลานี่ก็คืออาหารนะที่ตกปลานี่ก็คืออาหารค่อนข้างดีเลยแหละที่ปลานี่ผมให้พวกมันจับก็คือไม่ใช่ตรงนี้สินี่ผมให้หอกหอกกับอะไรอ่ะไอเนี้ยมันคืออะไรวะรถเข็นใช่รถเข็นมันใส่มันจะได้ขนของเยอะขึ้นนิดนึงโอเคตอนนี้นคือแล้ว กลับไปนอนกันทุกคนเฝ้ายามคนเฝ้ายาม,นาออมาคนกรจองมาคนเฝ้ายามเตรีมตัวนะครับใส่เก,กราะอย่างดีเวลาแล้วเขานอนยามตื่นมาแล้วยามผมให้ความสำคัญมากเกมนี้ผมให้ความสำคัญกับยามมากครับยามต้องเกราะเยอะได้ที่นอนสําคัญที่สุดคือยามต้องมีที่นอนที่ดีมากมบอกเลยผมอยากให้ยามแบบนอนดีๆครับอยู่กับผมไม่ต้องห่วงครับได้นอนดีทุกคน ต้องการกระท่อมพลานเพื่อเก็บอาหารผมก็สร้างให้ได้ไงครับเก็บสิครับอาหารนะครับเขาจะมากินอาหารตรงกระท่อมพลานตลอดนะทุกทุกเย็นทุกเย็นแล้วก็ช่วงนี้เห็นเวลานี้ไหมเวลาพระไอช่วงขีดขีดพระจันทร์อีกขีดหนึ่งอะนั่นแหละน่าจะบอสไม่ใช่วอสสัตว์ประหลาดจะมาพวกพวกอะไรวะพวกอันตรายอเออจะมาทั้งหลายมันมีตัวโอดหหลายตัวมากเลยตีทหารผมตายไปแล้ว ตัวผมนี่สิไนดะ้เดนะีมาแล้วมาเรามาเรามาเราหมา,มา,มา,มาป่านี่ไม่เท่าไหร่นะครับหมาป่าไม่เท่าไหร่นี่ป่าจึก๊กๆป่าจึก๊กๆเข้าสุดตายไปไเลยตายก็คนมันเยอะอ๋อผมมีเฝ้ายามต,ตัวนี้ตัวนึงเฝ้ายามตัวนี้เป็นผมผมดูว่าสีเขาเป็นโจมตีเราจะอยู่นิ่งใช่มันจะโจมตีให้มันอยู่นิ่งจะได้สบายนะที่จงมีพรสสี่พรสสี่คืออะไรนะอ๋อตาไม่พลาดใช่ตาไม่พลาดผมชอบมาไว้ตรง ตรงนี้นะรงปอมยามมันจะได้ป่าไม่ค่อยพลาดค่าสําเร็จเรามียามเยอะยามสําคัญนะหูบอกเลยยามเกี้ค่อนข้างสาคัญหรือว่าผมคิดว่ามันสําคัญคนเดียวอะเมืองเราใหญ่อยู่นะตรงนี้เราจะสร้างเลยเฮ้ยมีคนตายไหมนี่เข้าจุดตายยิงพลาดแล้วก็เข้าเป้าแล้วก็เราก็รอดจากกันจริจับสับราดในคืนนี้ผมยังไล่หูก็อยากสร้างมันไกลอะพอแล้วมั้งไล่อะ ขอคอยระวังภัยแล้วก็เตาเผาอิฐเตาเผาอิฐเรามีน้วหรอวิหารไม้หนึ่งร้อยเหล็กหนึ่งร้อยอิฐหนึ่งร้อยเรามีอิฐแค่สี่สิบห้าไม้เหล็กครบหมดแล้วแต่เหลือแค่อิฐอย่างเดียวเราเริ่มขนกันเลยไหมเราทําวิหารไว้ตรงไหนมันถึงจะหน้าบูชาเราทาวิหารไว้ตรงไกลๆเลยไหมวิหารมันทําอะไรได้บ้างอเออทําวิหารไว้ไกลๆเลยมันถึงจะเป็นที่ลึกลับสำหรับคนที่จะไปอะไรอย่างเงี้ย ไปคนงานเดี๋ยวคนงานว่าคนงานเกาะสร้างมีสี่คนคนตัดฟืนมีสามคนแล้วก็คนทํางานชาวไร่มีสองคนชาวนามีเอ้ยคนเลี้ยงสัตว์สองคนแล้วก็ช่างทําหนังหนึ่งคนหนังกลัวมันจะเยอะไปใช่ไหมใช่ไหมหนังมีห้าสิบเจ็ดเจ็ดสิบกว่าผมก็เยอะผมจริงจิมีสองคนนะมองออกไปแหละก็เลยเหลือน้อยนิดนียแล้วก็ยามมีสิบคนไปเลยผมให้ยามสําคัญมากเพราะอยากต่อสู้คืน คนตีเหล็กสองคนต้องการเหล็กนะผมเพิ่งได้เหล็กมาเลยต้องการเหล็กแล้วก็้ายามหนึ่งคนยามรักษาการหนึ่งคนแล้วก็คนผูคนขุดฐานสองคนคนถุดโลหะก,ก็สองคนสองคนหมดอะ่ะคนตีชนช่างไม้หนึ่งคนช่างไม้นี่สกิลเยอะนะนี่สามอย่างขาย,ยานนันไม่พอแล้วก็ถ้าอยากก็สร้างสูงแต่เขามีโจมตีคือใครเลือกดีก็ดีแต่ผมรู้สึกว่าไม่ทันผมเลยต้องจำเป็นต้องเลย ช่างก่อสร้างช่างก่อสร้างก็วิ่งเร็วๆไปเลยนายช่างวิ่งเร็วๆนะนายช่างเยอะเกมนี้มีอะไรให้เล่นเยอะช่างตบปลามีสองคนอันนี้ช่างทำอิดก็สองคนหลังๆผมแท้ความสำคัญกับพวกอิดเยอะเยอะนิดนึงอิดเต็มหรือเปล่าอ่ะอิดมันเต็มหรือเปล่าเข้าสู่วันที่แปดสิบสี่แล้วเราอยู่มาเดือนแล้วเนี่ยหนึ่งเดือนสองเดือนเกือบสามเดือนแล้วครับ ธรรมดานะหมู่บ้านสองเดือนอ่ะใหญ่เลีเอาเรื้ยดูคนหัวโพอืว่าเราทำเลยดีเหมือนกันนะเฮ้ยอะไรคนงานใหม่ปะขอคนงานใหม่เถอะรับคนงานสองคนเลยครับผมต้องการให้เขาทำงานอยู่แล้วคนงานใหม่มาดูสองคนสิสองคนที่มาใหม่ <c oughs> เป็นกันยิงไม่พลาดเป้าอันนี้เอาไปเป็นยามได้คนนี้ชื่ออะไรโอสติปัญญาเยอะกว่าชื่อแซกเอาไปเป็นคนยามดีกว่ายิงเข้าเป้าอะผมรู้สึกว่าดีนะมันทําให้แบบใส่เขาใช่ไหมเราก็ใส่หอกไปแล้วก็ใส่เกาะใ,ให้เขาเกาะค่อนข้างแข็งแรงนะดีแล้วก็ให้เขานอนด้วยนี่ไงแล้วก็ให้ที่พักเขาที่พักก็สำคัญน,นะ เฮ้ย <Hey>, hey, อะไรอะ่ะเองโจมตีใครตาเองมาเฮ้เฮ้อย่างเงี้ยที่นอนเหรออ๋อดีใจได้ที่นอนใช่ไหมเ,เวลานอนแล้วอีกคนอีกคนที่มาใหม่เขาเป็นโอกาสของหายากผมยังไม่ได้ของหายากนี่เราต้องไปเอาไหนเพืว่วะเราเขาขุดเราก็ทําให้ใส่อีเทอร์ใส่ละค้อนให้เท้าทำก่อสร้างแล้วเราก็ใส่ไว้ที่เขาขนน่ะรถเขน็นเขาจะได้ขนของ,อยงเยอะๆแค่นั้นก็พอแล้ว ต้องใส่อะไรมากมายคราวนี้ป้อมยามเราก็ครบแล้วนี่มันมากินอาหารแล้วเห็นไหมนี่มันจะมากินอาหารจากพรานนี่มากินอาหารแล้วก็ไปเฝ้ายามเข้าบ้านนอนช่างตีเหล็กวิ่งเร็วๆเลยช่างตีเหล็กช่างตีเหล็กมิสิิลยิงไม่พลาดเป้ากูทำะไรของกูอยะนะอู่นี่งแหลยเสียงแปลกจัง,เส,ง,จงเสียงอะไรอะเสียงเหมือนคนจะนั่นไงคนพายเรือมาแล้วดู บอสใหญ่บอสใหญ่เล่นยากมากกว่าบอสใหญ่นะเราแพ้หลายรอบแล้วนะพวกนี้มันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบหนีผมก็เลือกตัวที่แบบมันไม่ถอยจากการต่อสู้แล้วนะแต่มันชอบหนีเข้าป่าก่อนอะ่ะมันเลยเสียเปรียบโจมตีโจมตีเข้ามาโจมตีเราแล้วต้องช่วยกันโจมตีฝั่งนี้มาด้วยหรือเปล่าวะนั่นไงมายิงมาด้วยอุ้ยน่ากลัวโจมตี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 เลี้ยงฝั่งนี้มาไ,ไหมไม,ม,ไม,ไหม,ไมีมาใช่ไหมช่วยกันช่วยกันตีบอสตีบอสตีบอสให้ตายก่อน โอ้ตายเลยปอมโอ้ชีดเอาบอลเอาบอลเอาบอลโอ้หางเข้ายางเราตายไปคนนึงแล้วอีกบอสอีกตัวนึงนี่นี่บอยอีกตัวนึงบอยตัวนึงจัดมันเลยลูกน้อนอืออ๋อนี่ไงเห็นไหมมันยิงแล้วก็หยุดกันเอ้ยยิงไนมะ่พลาดเป้าดิโอเคนี่แหละครับยามค่อนข้างสำคัญแต่เขาตายแลยว้วอะโอ้ใครตายอะ่ะเออเราเสีย เอเซฟเอเซฟอะไรผมรรอ่านภาษาองกินออเออแกจะตายไม่ได้นะโอ้เสียดายว่ะมีคนตายอยีกแล้วอ่ะคนยิ่งหายากยากยือ้อดาบนี่ไม่ค่อยคม่รจะจําเป็นต้อบอกเนี่ยสิบอันเสืออ้อกลอกเกาะเหล็กป้องกันเล็กน้อยป้องกันกลาง ป้องกันกลางอยากให้มันป้องกันกลางๆนี่เยอะ่าต้องทำกาะเหล็กมาเยอะนะครับนี่โอ้ได้แร่เยอะช้าอะได้อายามันนี้ดิผมรู้อายามันมน,นี้ต้องใช้อะไรได้บ้างนะแต่ดาบรู้สึกไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าดาบตีแรงหรือเปล่าแต่หอกมันปลาไก่มันได้เปรียบแล้วก็ได้เหล็กมาด้วยได้อายามันนี้อายามันมนี้เนี่ยไว้บริจาคอย่างเดียว มาแล้วเช้าแล้วอเอ้คนยามไปนอนผมไมไ่คนยามผมรู้แล้วเกมนี้รีเลือยยังไงก็คือให้มันนอนไปไนมันก็รีเลือดเองโอ้มาแล้วผมไม่ได้เติมแล้วละห้าสิบบาทผมเลยต้องดูโฆษณาตลอดสองวันรู้สึกสองวันจะดูหนึ่งครั้งนะโอเคสตาร์แล้วก็ดูโอโอเคโอเค,อเคกลับมาต่อกันเลยอันนี้เราไม่ได้ใส่พานใช่ไหมใช่เพราะพานไม่เยอะแล้วเพิ่มเพิ่มวามให้มันจะได้ใส่อาหารเยอะ อาหารเราเยอะเลยไนงะตอนนี้เยอะมากปลามีสามปอมเลยนะแต่อิดเอาไปใช้ทำไมบ้างนะนี่เพิ่มได้ไหมแม็กแล้วหรออีกยังไม่มีเกาะระดับสูงเลยนะเฮ้ยอันนี้เรายังไม่ได้ไปบุบเส้นทางเราไปอีกสองวันนะผมได้ไปแล้วอีกสองวันเราก็จะถึงแล้วเขียบท่าใช่ อาหารหมดไปแค่สี่บุญไปแค่หกอย่างเยอะอย่างน้อยอะครับเรามีลูกเรือไปแค่หนึ่งคนเท่านั้นอะเมืองนี้ผมก็ไม่เคยไปเมืองนี้อะเราไปไมาเยี่ยมช่วยด้ตรงที่ละดูเราต้องไปตรงนี้ก่อนเรือของข้าโอ้ยระยะทางเขาดีจังระยะทางของเรา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันทำาขนาดย่อมโคตรน่ารักเลย <laughs> หนึ่งแบบสองแบบเนี่ย กลับบ้านตัวเองดีกว่ากลับมาดูบ้านตัวเองนะครับเคพวกเจ้าขายันแข็งทำกันท,ทำงานหรืึเปล่านี่ใครอู้งานหรืึเปล่าช่างทำช่างตีไม้กูว่างงานปะเนี่ยช่างตีไม้ว่างงานแน่เลยบอยเขาทะมีโตเพิ่มนะอีเตอร์แล้วก็ทำห้องเพิ่มด้วยช่างตีไม้คนนี้ว่างงานเหรอช่างทำหนังว่างงานเหรอหรือ,อว่าทำอยู่ อ๋อทำอยู่แหมเราก็นึกว่าว่างงานเดี๋ยวน,นีคนเก็บไม้ไม้มีห้าร้อยนะไม้นี้น่าจะพอใช้ได้อยู่นะอันนี้อัพได้ไหมไม่ต้องอัพแล้วกินเราห้าสิบห้าอันวลวอัพอ,อีกแล้วส่วนตัวผมจะเน้นไปทางความเร็วครับผมต้องการให้เขาวิ่งเร็วๆกันเขาจะได้วิ่งทันคนอื่นเขานี้ผมจำชื่อไม่ได้ใครละ ไอพวกยุคเก่าก็มีแต่มีแต่ช่างไม้ที่เหลืออยู่สองคนอะที่ผมจําได้ก็คือตาไม่ผิดชื่อฟ้าใช่ไหมเขาจะชื่อฟ้าหรือเปล่าฟ้าฟ้ากับนาเดียใช่ฟ้ากับนาเดียยังอยู่ผ่านมานานนะแปดสิบห้าวันที่ผ่านมานานนาเดียกับฟ้ายังอยู่ก็ถือว่า very good ฟ้ากับนาเดียตรงไหนวะบ้านไม้ลูกเรือเรือบ้านไม้บ้านไม้คนไม้อยู่ไหนบ้านไม้อยู่ไหนนี่นี่ฟ้ากับนาเดียยังอยู่ มีฟ้านะครับฟ้านี่ยังไงอะทรัพยากรได้มากขึ้นใช่เขาขนได้เร็วขึ้นมือขวาถือขวานเอ้าไม่ถือขวานตั้งแต่แรกอะโด๋เอ้ยฟ้าเองไม่ถือขวานนาเดียไม,ไม่ถือขวานด้วยหรอถือขวานไปนาเดียสกิลไม่เพิ่มเลยนะเียดามันกันแล้วเขาตัดขวานน่าจะเร็วขึ้นเยอะสองคนนี้สกิลผมอัพวิ่งเร็วมากวิ่งหกไม่เร็วมาก,มมากหรอกแต่เกมนี้น่าจะเร็วเอา้าจะมืดอ,อีกแล้วมืดแล้วทุกคนไปกินอาหาร พาธิกีดก็จะวนไปอย่างเงี้ยเก็บของกินอาหารแล้วก็ไปโอ้ยเลือดยังไม่เต็มเลยอ่ะทำไมไม่รีเลือดวะงัเดี๋ยวทำไมไม่รีเลือดอะ่ะเฮ้ยเองเป็นคนเฝ้ายานทำไมเองไม่รีเลือดวะคนเฝ้ายานต้องรีเลือดนะเฮ้ยมีคนสัมบัติต่างๆอันนี้คือไม่หนีจากไม่หลบหนีจากการต่อสู้แต่บางครั้งมันก็ผมก็เห็นมันวิ่งหนีนะ ผมสงสัยอยู่ว่ามันจะไปเฝ้ายางหรือเออถึงแค่สะพานใช่ไหมแล้วก็เดินกลับใช่อย่าไปไกลหนุ่มตรงกลางคนบุกเยอะเขาไม่รอบข้างไม่ไมีไม่เป็นไรแต่รอบเราทําปอมไว้ตรงกลางก็พอเนาะเราทําไว้อุ้ยเหมือนมันจะตายว่ะเราทําปอมไว้ด้วยกันนะต้อมคูน่าจะมีประโยชน์กว่าหมาตายมาตา,าตายไปนึงเฮ้ยยังมีตัวนึงตรงนี้เฮ้ยเออมีตัวมาขา้างด้วยเฮ้ย ฝั่งนฝนะั่งนี้เฮ้ยยา่างดูยามคนเดียวนะครับดูเกาะย่างถึกนี่ยามคนเดียวจับไปสองจะไปหนึ่งจับไปสองคนเดียวอ่ะับนี่เฮ้เ hey, ฮ hey, hey. ้เฮ้ประกาศศึกดิประกาศชัยชนะอ้าวอ้าวอ้าวไม่ประกาศชัยชนะเฮ้ยลออยู่เฮ้เฮ้เฮ้เขาเียกประกาศชัยชนะอย่างอย่างท่าร้อน ธรรมดานะแ okay. คร์คงจะจบไปอีกคืนหนึ่งโอเคมาเช้าวันต่อมาแล้วผมน่าจะสร้างหลงปั้นหม้อนะมันน่าจะใช้ดินเหนียวในการสร้างงั้นเราก็สร้างใกล้ๆดินเหนียวเลยแล้วกันตรงนี้เลยโอเคดูดูมันขนไปสร้างเอ้ยเฮ้ยมีหาหนะมีหาน ใช้ไม้ไปแล้วเหลือเหล็กแล้วก็เหลืออิฐอิฐใช้ร้อยก้อนเรามีเจ็ดสิบห้าแล้ว <c oughs> ทําไว้ก่อนเลยเพราะมันจะได้ขนขนไว้ก่อนเดี๋ยวทาเดี๋ยวรอเก็บเสร็จแล้วขนมันจะยากแล้วผมก็จะทำอีกอย่างนึงก็คือลงกั่นเหล้านะเฮ้ยลงกั่นก็พอแหมตเติมมาทมําไมครับมัเหล้ามันใช้อะไรในการผลิตอะลงกั่นเหล้าเนี่มันใช้อะไรในการผลิตวะงงวะงั้นเอาไว้ตรงนี้แล้วกันฝั่งนี้น่าจะโลง่ลงๆลงกั่นเราไว้ตรงแถวนี้ไหม ตรงนี้แล้วกันโอเคตรงกันคนสร้างเรามีกี่คนมีสี่คนมาจะสร้างเร็วอยู่คนสร้างเราได้ใส่ของให้เขายัางรถเข็นใส่ไปแล้วย้อนกลับดูเอาคนที่ไม่มีรถเข็นใช้เหรออ้าวไอ้นุม่มเองเขารถเข็นกับค้อนไปใช้ดีเออจะได้เร็วๆหน่อย,อยจะได้แบบมีของซ่อมเร็วๆเช่นเหล็กสาสิบเจ็ดเหล็กเรามีกันอ้คนเรามีแค่แปดหายแล้วขาดแคนเหล็ก แล้วเหล็กหาจากไหนเนี่ยในนี่หรอนี่หาโลหะไม่ใช่หรอแล้วใครเป็นคนทําเหล็กวะไอ้นี่เป็นตัวเผาเหล็กนี่ไม่ใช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 ่นี่เป็นคนเผาเหล็กไม่ใช่หรอคนดินเหนียวเอานี่ใช้ดินเหนียวเอาเหล็กเราอยู่ไหนเนี่ยหาเหล็กอยู่นี่โลหะฐานเอ้าอ๋อได้เหล็กใช้โลหะใช้ฐานขนาดนี้ยังใช้อีกเหรอขนาดนี้ยังใช้อีกนเนี่ยสองคนในการผลิตเลยนะช้าว่า ผมกูสาบแบบออใส่คนเยอะมันแบบสงสัยงานนี้เหล็กเราเช้าว่ะเราคงจะขนไม้กับเหล็กเหล็กไม่ได้อิดไม่ได้เราขนอิดก็ได้ขนเหล็กไม่ได้ขน,นอิดเลยกินอาหารนีมันกินตรงนี้ก็ได้กินตรงนี้ก็กับเขาที่นอนแล้วยามาก็ออกมาสวย,ยนีละนีละ,อละโอเค จบแค่นี้มาไม่กี่วันเลยผมก็เลน่นเล่นน็อกรอบให้ยาวๆไปเลยดูเสื้อมันจะทํำยังไงกับผมมาแค่นี้แหละผมก็ยังตัดต่อต่อต่อไปโดนไม่เป็นด้วยแล้วก็อัดยาวๆนี้มันจะน่าเบื่อกลัวเดี๋ยวคนดูหลับก่อนวันนี้ยังไม่ค่อยเดทเทนด้วยอ่ะไม่ค่อยเดทเทนเลยเดี๋ยว,ยยยวรอสู้นี่ก่อนคนดูเดือดันจ,จะมาคนดูเดือดันจะมาใครจะมาบุกเราคุณสองไปเลยเลย่ินเรา ใครใครจะมาอ๋อไม่งูไมมงูเข้ากันหน่อยเข้ากันหน่อยไม่งูตัวพอ่อตัวแม่นี่ตัวแม่อยู่นี่เฮ้ยตายตายทหารเราตาย,ตาย,ตายออเออดสแตกหนึ่งมาช่วยดิโหเลือดเป็นบาโค้ดเลยแต่ก็ง,ง,งั้นงั้นอ่ะนะถ้ารวมทีมกนะันมาเสียดายเราบังคับเขาไม่ได้ถ้าเราบังคับเขาได้เราจะให้เขาแบบต่อสู้ทีละท,ทีมก่อนไม่งั้นเรามันจะตายอย่างนี้น คนเดียวแล้วมันตายอ่ะดูดิเสียเซเซโอ้ยตัวนี้ตัวดีเลยพี่ใช่หรอจำชื่อได้เขาเก่งมากนะคนนี้โอเควันนี้วมจะแค่นี้แหละการสักไปของแกหยุดเวลาได้นะอสองนั้งหยุดเวลาได้เพื่อดูทำไมไม่ได้ครับแล้วก็เก็บหนังมากุดไดเลยครับเจ๊ขุดไตนะครับเื่อบาย